เปิดเข้ามาแล้วครับ เผามัน ยาย โยนไปแล้วครับเมียวอุ้ย โอ้โหมันจับอย่างนี้เลย นี่น่าจะเป็นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะครับสำหรับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Fairy tales Analog Horror จากผู้สร้าง foxymations นะครับในตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะก็คือเรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงตอนที่2หรือว่าเรื่องราวของฮันเซลนั่นแหละครับแต่ว่าล่าสุดครับทาง foxymations เขาก็ได้ปล่อยคลิปใหม่ออกมาครับเป็นคลิปที่มีชื่อว่า Alternating Ending หรือว่าฉากจบอีกทิศทางหนึ่งอะไรประมาณนั้นดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะทำการดู2คลิปไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเพื่อให้เป็นการปิดซีรีส์นี้จบในทีเดียวเลยแต่ก็เหมือนเดิมครับถ้าทุกคนทำการดูคลิปของผมก็ขอให้ไปดูคลิปของ foxymations ด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทั้ง2ฝ่ายนั่นเองไปกด Subscribe Channel ของเขาไปกดไลค์คลิปของเขาไปดูคลิปเขาแล้วก็แชร์คลิปของเขาเนี่ยไปให้กับคนอื่นๆได้ดูด้วยถ้าทำแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับและเมื่อทำทุกอย่างอะไรเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูคลิปกันแล้วละครับไปดูกันดีกว่านะ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปเรื่องราวสานต่อนะครับของหนูน้อยหมวกแดงกัน ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยมันจะเป็นการโฟกัสเรื่องราวของตัวนายพรานป่านะครับหรือว่าฮันเซลนั่นเอง แล้วก็จะมีการ recap เล็กน้อยครับถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องราวที่ ตัวของหมาป่าเนี่ยทำการฆ่าทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เนาะ หนูน้อยหมวกแดงเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณยายด้วยนะฮะนี่คือสภาพครับ โอ้โหสภาพไม่สู้ดีกันสักคนเลย เรียกได้ว่าทุกคนหน้ายู่นะครับโดนบิดชิมครีม เละกันทุกคน โอ้โห เอาล่ะ เรื่องราวจะเริ่มต้นหลังจากนี้ครับและนี่คือฮันเซลครับ ความจริงแล้วเนี่ยนี่ครับแกอยู่ที่ไหนกัน คือจะบอกว่าความจริงแล้วมันจะมีการพูดถึงฮันเซลอยู่แล้วด้วยนะในคลิปนี้นะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเขาอาจจะไม่มีการพูดถึงในตัวคลิปนี้ก็ได้นะครับแต่ความจริงมีการพูดถึงไปตั้งนานแล้วดังนั้นถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่ว้าวเหมือนที่ผมเคยว้าวก็ได้นะฮะอันนี้พูดไว้ก่อนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเสียงของวิญญาณครับพูดว่า เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตอนไหน แล้วพวกเราต้องมาตายกันหมดตอนไหนกันแน่ฮันเซล ฆ่า เจ้าหมาป่านั่นซะโอ้โห เอาล่ะ หลังจากนั้นครับฮันเซลก็ลุยเลยฮะ เอาล่ะผมอยู่ที่ป่า ที่ได้เหมือนว่าจะมีหมาบ้าทำการไล่ฆ่าผู้คน ตอนนี้มีคนตายไปแล้ว3คนในอาทิตย์นี้ และก็รวมไปถึงสัตว์ตัวอื่นๆด้วย ฉันต้องฆ่าเจ้าหมาป่าแล้วก็หนีออกจากที่นี่ ซึ่งในระหว่างทางฮันเซลก็จะทำการโปรย เกล็ดขนมปังไว้ด้วยนะครับให้เกรเทลเนี่ยมาตามหาหรือว่าอาจจะไม่ใช่นะ แล้วก็นี่ครับเจอซากสัตว์ครับโอ้ สัตว์ตายสินะ ยังไงก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้น แล้วมุ่งหน้าไปต่อเอาเจอกระต่ายครับกระต่ายตัวคุ้นๆหรือเปล่านะ
He's not just a wolf.
มันไม่ใช่แค่หมาป่า
You need to kill him. He has our souls.
ต้องฆ่ามันซะ มันเอาวิญญาณเราไปช่วยเราด้วย
Save me, please.
เฮ้ยเมื่อกี้พูดว่าด้านหลังปะ นั่นแหละฮะอุ๊ย แอบมองด้านหลังนะเมื่อกี้ ฉันต้องเกิดภาพหลอนแน่ๆเขาพูดได้ยังไงกันน่ะ พูดได้อยู่แล้วครับขนาดหมู3ตัวยังพูดได้เลยฮะโอ้โห คุณอยู่ในจักรวาลที่สัตว์ทุกตัวสามารถพูดได้นะพี่ มุ่งหน้ามาอุ้ยเจอ ฉันคิดว่าฉันน่าจะเจอบ้านของหนึ่งในเหยื่อแล้ว น่าจะเป็นบ้านของหนูน้อยหมวกแดงนะ ที่แม่ตายอยู่ในนี้นะครับ เข้ามาแล้ว โอ้โหเตรียม AK มาด้วย AK นี้คือ <laughs> ปืนช็อตกันหรือเปล่าฮะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรอยู่ในห้องนี้เลยฮะ ระวังนะพี่อาจจะมีอะไรดักอยู่หรือเปล่า แต่ตรงตู้เหมือนจะมีกุญแจนะฮะ อุ๊ยนี่ไงหน้าของคุณแม่ครับใช่ไหม โอ้โห จะใส่ไฟฉายอะไรขนาดนั้นวะ เอาละ อันนี้คือดูรอบๆบ้านครับลัดเลาะรอบบ้านเอ้ย มีกลิ่นเหม็นๆมาจากประตูตรงนั้นน่ะ แน่นอนเลยครับน่าจะเป็นซากศพของคุณแม่นะ เข้ามาเช็คนั่นไงแล้ว ทีนี้ฉันก็รู้แล้วว่าไอ้กลิ่นแย่ๆนั้นมันมาจากไหน มันมาจากคุณแม่นี่เองนะฮะ เอาแล้ว เก็บปืนทำไมทำอะไรอ๋อจดหมายครับ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะซ่อนได้นานสักแค่ไหนฉันรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะมาและคุณจะเป็นรายต่อไป อันนี้เนี่ยผมคาดเดานะน่าจะเป็น หมาป่าเป็นคนเขียนเองนะครับเพราะว่าจากเรื่องราวในเกรเทลเนี่ยเราก็จะเห็นจดหมายแบบนี้เหมือนกันเลยครับซึ่งมันไม่ใช่จดหมายที่ฮันเซลเป็นคนเขียนเองแต่ว่ามีใครสักคนเป็นคนเขียนนะครับซึ่งก็คาดเดาได้ไม่ยากถ้าไม่เป็นหมาป่าก็น่าจะเป็นแม่มดนั่นแหละนะ เธอทิ้งข้อความนี้ไว้ก่อนที่เธอจะตาย ฉันรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างใกล้เข้ามาแล้ว งั้นก็เตรียมปืนไว้เลยครับพี่ โอ้โหย โอ้ เดี๋ยวนะนั่นไง AK คือช็อตกันจริงด้วย มันแคลกๆเลยอะ นี่สินะหมาป่าตัวนั้นที่ทุกคนบอกเอาไว้แล้วเขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ โดนยิงเข้าเบ้าตาไปทีนึง เอาแล้ว วาร์ปมาด้านหลัง ฮันเซลระวัง โดนแน่ อุ้ย โดนขยี้ บิดชิมครีม เร็วรีบหนีออกมา อุ้ยชักอีกแล้ว สองนัดหนึ่งที เอาโอ้แต่หน้าแบบคือหน้าเริ่มยู่แล้วครับ โดนบิดโดนขยี้หน้านะ อะไร เกิดอะไรขึ้นครับ
Bullets don't work, Hansel.
นี่ไง
It's too late to save them.
นี่ครับคือมีการพูดถึงฮันเซลด้วยนะคือเหมือนคนนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็นฮันเซลอ่ะฉันต้องวิ่งก่อนที่เขาจะมาจับฉันได้อะ ต้องรีบหนีแล้ว โอ้โหหน้าไม่ไหวแล้วครับ เร็วรีบออกไปเร็ว แล้วหมาป่าก็ยอมให้ออกด้วยนะฮะ อุ๊ยนั่นไงมันไล่ตามจริง ยิงอีกสักนัดไหม ไม่ยิงแล้วครับวิ่งดีกว่า คือยิง3นัดไม่เข้านะฮะมันก็กระไรอยู่อะ โห หาที่ซ่อนเร็ว อุ้ยมันยังตามมาอยู่นะ ฉันต้องหาที่ซ่อน มันไล่ตามฉันไม่หยุดเลย บ้าเอ้ย เอาแล้ว นี่น่าจะเป็นบ้านของเหยื่ออีกคนนึง ต้องไปซ่อนตรงนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นบ้านของคุณยายปะใช่ไหม ใช่ครับใช่เลยนะฮะนี่ไง บ้านคุณยายครับ แล้วหมาป่านี่ไง ฉันมาแล้วนะ แกจะเป็นเหมือนกับพวกมัน เอาแล้วไง เรียบร้อยครับ ประเด็นคือหมาป่านี้เป็นอมตะไงนะครับฆ่าไม่ตาย ดูเหมือนว่ามันจะเปิดประตูไม่ได้นะ ก็เอาตู้มากันไว้ซะขนาดนั้นนะฮะ โอ้โห อุ๊ยไฟกระพริบ ดูเหมือนว่าจะหยุดเคาะประตูแล้ว อ้าว มันมีที่โอ้ย โอ้โห ลืมไปยังมีหน้าต่าง นานไงทะลุหน้าต่างมาแล้ว ไม่นะ มันทะลุหน้าต่างมาแล้ว งั้นเราก็ออกทางหน้าต่างนี้ไปเลย ใช่ไหม ตอนนี้มันล่าฉันอยู่ ได้ยินเสียงรอยเท้าของมันได้เต็มสองหูเลย โอ้ย ดูสภาพไม่ดีแล้วครับ อ้าว อุ้ย นั่นไงข้างๆ หนูน้อยหมวกแดง โอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันทำอะไรกับเธอ ฉีกหน้ากระชากหัวออกมาเลยครับ แล้วด้านหลังประตูนี้มันคืออะไร น่าจะเป็นห้องยายปะเพราะว่าหนูน้อยหมวกแดงมาตายตรงนี้นะครับ ตายตอนที่เจอยายพอดี งั้นก็อยากเข้าไหม ฉันจะไปซ่อนที่นี่แต่ดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นเน่าๆออกมาจากประตูนี้เหมือนกันนะ เอาแล้วไง ปวดหัวเลยครับคุณผู้ชมฮะ อุ้ย ห้องมืดซะด้วย เฮ้ยโอ้โหหน้ายู่เลยครับปากเจอเลยอะ สภาพไม่ดีมากๆฮันเซล นั่นไงเจอคุณยายครับ นี่คือเหยื่ออีกคน ฉันไม่อยากจะเป็นรายต่อไปเลยอะ ผมว่าไม่น่ารอด <laughs> เพราะเรารู้อนาคตนะฮะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะครับ เฮ้ยอึ้งว่ะ อึ้งแล้ว นั่นไง มารอแล้วฮะ
You have nowhere to escape.
ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
Your fate is sealed. You will end up like them.
แกจะเป็นเหมือนกับพวกเขา โอ้โหไม่น่ารอดครับ สิ้นหวังสุดๆแกช่วยพวกเขาไม่ได้ แกคือความล้มเหลว ยอมรับชะตากรรมของแกซะ โอ้โหสิ้นหวังสุดๆครับแบบนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับยอมแต่โดยดี คือไม่รู้ไงที่บอกว่าเท้าโดนตรึงไว้นี่คือเขาเดินมาโดนกับดักหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นคำพูดเชิงอุปมาว่ายังไงแกก็ไม่รอดแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็เรียบร้อยครับโดนแต่งหน้าไปหนึ่งทีฮะโอ้โหหน้าสวยขึ้นเยอะเลยนะพี่ แต่ดูเหมือนว่าเข้าวังวนอะไรบางอย่างครับ นี่ก็หนึ่งราย นี่ก็อีกหนึ่งรายเหมือนก็วิญญาณแอบมองอยู่ด้วยนะครับ วิญญาณแอบมองว่าแบบฮันเซลทำอะไรผิดพลาดนะ และภาพก็วนลูป หลอนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ ขนลุกอะเนี่ย เรียบร้อย ต้องเจอกับภาพหลอนนี้ไปตลอดครับเพราะทำไม่สำเร็จ แกช่วยเหลือพวกเราไม่ได้ และตอนนี้พวกเรา ก็จะโดนลงทัณฑ์ไปตลอดกาล ตอนนี้แกเป็นหนึ่งเดียวกับเราแล้วฮันเซล โอ้โห นี่คือฮันเซลพยายามมาช่วยนะครับ แต่ว่าเหมือนแบบโดนด่าเองยังก็ไม่รู้ You are mine แกเป็นของฉันอุ๊ยโอ้โห แกเป็นของฉันแล้วโอ้โหอยู่ดีมา jump scare อย่างนี้เลยเหรอ ว้าว โอเคครับ ความจริงแล้วมันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวผมดูให้จบไปเลยละกันนะครับ มันคือคลิปที่ จะเป็นการ พูดถึงอีกฉากจบหนึ่งนะครับ เป็นฉากจบในอีก multiverse หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันเป็นคลิปที่มีชื่อว่า The Alternative Ending นะฮะ หรือว่าอีกฉากจบอีกทิศทางหนึ่งนั่นแหละประมาณนั้น โดยมันจะเป็นการเล่าเรื่องราวโดยรวมนะครับของทุกเรื่องราวที่ได้ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกหมู3ตัวนะครับ หนูน้อยหมวกแดงฮันเซลเกรเทลอะไรประมาณนั้นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะ
It's dangerous out here.
ด้านนอกนี้อันตราย
It's better to go inside.
เราต้องเข้าไปข้างในแล้ว นี่คือลูกหมูตัวสุดท้ายนะครับ ผู้ที่สร้าง บ้านอิฐเนาะเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ผมกดเองนะฮะ พูดเล่นพูดเล่น <laughs> แล้วอันนี้ไงหมาป่าจะมา แล้วความจริงแล้วเนี่ยความตอนจบจริงๆนะครับ หมูตัวนี้จะทำการกดไฟแช็กได้ใช่ไหมแล้วก็เผาหมาป่าตัวนี้ให้ตายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ฉากจบอีกฉากหนึ่งจะเป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งก็ดูจากสภาพก็น่าจะจบไม่สวยแหละนะ มาละ ลูกหมู เตรียมตัวให้พร้อม ฉันรู้แล้วว่าเจ้าหมาป่ากำลังเคาะอยู่ ตอนนี้ เอาละเดี๋ยวเวลาใช้น้ำมันราดแล้ว ราดน้ำมันให้เรียบร้อยนะฮะ เอาละฉันหวังว่าฉันจะสามารถฆ่าเจ้าหมาป่านี้ได้นะ ประตูเปิดอยู่ เข้ามาได้เลย เปิดเข้ามาแล้วครับ เผามัน ยาย โยนไปแล้วครับเมียว อุ้ย โอ้โห มันจับอย่างนี้เลย โอ้โห แกคิดว่าแกจะทำได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ยังโหด โอ้โห หน้าเหวอเลย เรียบร้อย ตายอีกคน โอ้ เรียบร้อยครับ Bad End ของแท้ ถ้าอย่างนี้คือแบบชีวิตของเกรเทลจะแย่กว่าเดิมนี่ไงว่าแล้วฮะ นี่น่าจะเป็นสัญญาณแน่ๆ ฮันเซลอยู่ในอันตราย แย่แล้วครับ ฉันจะไปช่วยพี่นะ โอ้ย ประเด็นคือหมาป่ายังรอดไง หยิบมาละ หยิบปืนมาเรียบร้อย เอาละอ้างอิงจากจุดหมายนี้ ต้องตาม เกล็ดขนมปังไปตามทางไป ฉันกำลังจะไปแล้วนะพี่ชาย เปิดมาปุ๊บเจอเลยไหมเนี่ยแน่เลยว่ะ อุ้ยยังไม่เจอ แต่เดินไปอีกหน่อย ไปแล้วครับ แล้วฮันเซลไปที่ไหนกันแน่นะ ไปบ้านของหวานครับ บ้านแม่มด โอ้โหนี่ไงบ้านยังปกติอยู่เลยครับ บ้านอิฐอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอีกฉากจบหนึ่งคือบ้านนี้ต้องไฟไหม้ไปแล้ว ถ้าอย่างนั้น แสดงว่า มันมาแล้วครับ โอ้โห คอหักตายเลย โอ้โห เราไม่สามารถไปพักได้ ก็คือไม่ไปสู่สุคตินะครับประมาณนั้น ฉากจบแบดเอ็น เรียบร้อย เอาล่ะ <laughs> มาอีกฉากจบหนึ่งฮะ พระเจ้าช่วย และนอกนี้มันมืดมาก โชคอย่างดีที่ฉันยังมี flashlight มีไฟฉายนะฮะ อันนี้ตัดมายังหนูน้อยหมวกแดงนะครับฉันต้องรีบแล้ว ก่อนที่มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณยายนะ อย่าคุยกับคนแปลกหน้า อันนี้เหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวหมาป่าจะพุ่งเข้ามา แวว สปีดบูท
But you can trust me.
แต่แกเชื่อฉัน ได้นะ
I'm your new friend now.
ฉันเป็นเพื่อนของเธอแล้วบอกฉันมา
Tell me, where you going, little girl?
จะไปที่ไหนเจ้าหนู อย่าคุยกับคนแปลกหน้า ไม่ต้องคุยก็แค่นี้อ้าวเฮ้ย What อ้าว เจอซะไอ้เจ้าเวน รู้ได้ยังไงเหมือนรู้อนาคตไอ้นี่เผาไฟเฉย โอ้โห อย่างกับ Back to the Future ย้อนอดีตมาจัดการทุกอย่างนะฮะวันนี้ งั้นก็ยิงให้ตายเลยดีไหม ไม่จำเป็นนี่หว่า โดนเผาไฟก็ตายเลยครับอันนี้ เรียบร้อย <laughs> I have nothing to say ไม่รู้จะพูดไงดีเลยนะฮะ ดูหน้าดิแบบอะไรวะ มาแป๊บเดียวตายซะละ เออเว้ย ฮันเซลรอบนี้ อุ้ย แม่มดมาครับ เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาแล้ว เปิดโหมดเซียนเหมือนเรียนมาฮะฮันเซล S tier หรือเปล่าคนนี้ อยู่ไหน อุ้ย โอ้โหรอบนี้เปิดเป็น auto mode เข้าหัวเข้าไหล่เข้าหัวใจเรียบร้อยฮะ ตายทันที ยังไม่ทันได้เริ่ม ตายแล้ว <laughs> ดูนะ <laughs> Damn <laughs> เวน เอางี้เลยแบบ อ่ะ ตายแล้วไปแล้ว สงบสุขแล้วกู <laughs> ออกจากที่นี่กันเถอะ อะไรวะ หนูน้อยหมวกแดงยังงงเลยอะอะไรวะเนี่ย Good ending ครับ แต่ปัญหาก็คือ ถ้ายังเป็น ending แบบนี้เนี่ย แสดงว่าคุณยายก็ตายอยู่ดีนะ ทุกคนยังรอด แต่คุณยายเหมือนจะตายนะใช่ไหม ไม่ เพราะว่าหมาป่าไปฆ่าคุณยายก่อน ตอนที่รู้เรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงเนาะ
No, that didn't happen.
อุ้ย เฮ้ย หมาป่ามาพูดว่าแกก็รู้ ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห จบเรียบร้อยครับ สำหรับ2เรื่องราวนะฮะ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ ซีรีส์เนาะของเขาเรียกว่า Fairy Tales Analog Horror นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีภาคต่อหรือเปล่านะ แล้วก็บอกได้เลยว่านี่น่าจะเป็น ซีรีส์ VHS ระดับ top tier นะครับ ถึงแม้ว่าการวาดการอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสไตล์ของเขาแหละ คือมันเป็นสไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากVortenfire เนาะซึ่ง Vortenfire ก็จะวาดแนวนี้เหมือนกันนะครับ แนวแบบแรกๆน่ารักหลังๆหลอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการนำนิทานปรัมปราเนี่ยมาดัดแปลงเป็น Analog Horror ได้เจ๋งมากๆนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ดีด้วยแล้วก็มีการจบเนื้อเรื่องไปในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องไปสานต่อหรือว่าอะไรให้มันยาวเย้ยเฟ้ยเหมือนกับซีรีส์อื่นๆนะฮะประมาณนี้ ถ้าให้ผมให้คะแนนเนี่ยผมให้คะแนนแบบอันดับแบบ 8-9 เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมล่ะ คุณผู้ชมอยากจะให้คะแนนซีรีส์นี้เท่าไหร่กันนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ ในจุดนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบซีรีส์ VHS ของ Fairy Tales Analog Horror ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้ถ้ามันมี Analog Horror อันไหนที่มันน่าสนใจ หรือว่าทุกคนก็ได้ ถ้าทุกคนคิดว่ามันมี Analog Horror อันไหนที่มันน่าสนใจ ก็ลองบอกผมมาหน่อยละกันนะครับ ถ้ามันแบบว่าผมดูแล้วมันน่าสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาหยิบยกให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม